สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเมื่อวานครับท่านผลของการเลือกตั้งสทนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยโดยตอนแรกครับท่านผมก็เข้าไปเลื่อนส่องนะครับท่านผู้ชมหลายเพจกันเลยทีเดียวว่าเฮ้ยพรรคประชาชนนำพรรคประชาชนนำอยู่สี่สิบคะแนนบ้างบางที่สองร้อย สามร้อยนะครับท่านผู้ชมไอเราก็หลงเข้าใจผิดครับท่านนึกว่าอะไรเจ้าเนี่ยนึกว่าจะไม่ต้องวางมือนะครับท่านสำหรับใครเจ้าเนี่ยเจี๊ยบอมรัตน์โชติวมิตรกุลนะครับท่านหลังจากก่อนหน้านี้เว้ยเฮ้ยได้ออกมาเอ้ยจะอะไรวะเนี่ยชมนกชมไม้ท่องเที่ยวไปตรงนั้นท่องเที่ยวไปตรงนี้หากพรรคประชาชนส่งมานะเนี่ยคนที่ส่งมาพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมทั้งสามเขตอะไรสักอย่างหนึ่งที่นครปฐมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะชาวเน็ตแห่ใจหายนะครับท่านผู้ชมร่วมอะไรครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยส่งเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมส่งไปที่ไหนไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านหลังจากเมื่อคืนนี้น่าจะมั่นใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านได้มีการใส่เสื้อสีชมพูมีดอกเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ทางฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยน่าจะมาเหมือนกับว่ามาดนะเนี่ยกูเตรียมไว้เลยเว้ยเฮ้ยชุดแบบนี้นะเนี่ยสีสันแบบนี้จะต้องประกาศชัยชนะนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายชัยชนะก็มาได้จริงครับท่านแต่ค่อนข้างน้อยเหลือเกินเจี๊ยบอมรัตน์ก็ประกาศวางมือครับท่านยุติบทบาททางการเมืองทุกรูปแบบส่งผลให้ประชากรบางส่วนนั้นใจหายนะครับท่านผู้ชมเข่าทรุดแทบล่ำให้กันเลยทีเดียวหลังจากนครปฐมของเจี๊ยบอมรัตน์นะเนี่ยพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรัตน์ก็ออกมาลั่นนะเนี่ยดิฉันไม่โทษใครนะเนี่ยไม่ขอโทษอะไรทั้งสิ้นแต่แต่เดี๋ยวก่อนแต่อะไรจ้ะเนี่ยแต่ว่าคนมาใช้สิทธิ์น้อยลงนะครับท่านรอบก่อน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างครับท่านรอบนี้เหรอจ้ามันเหลือนะเนี่ยลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เฮ้ยเอ้ยแต่ว่าไม่โทษใครนะครับท่านผู้ชมไม่ขอโทษอะไรทั้งสิ้นแต่คนมาใช้สิทธิ์น้อยลงเอ้ยผมก็มานั่งนึกนะครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดไอ้สิบเปอร์เซ็นต์นี้มานะเนี่ยเขาจะเลือกพรรคส้มหรือเลือกพรรคแดงหรือเลือกพรรคนู้นพรรคนี้นะครับท่านก็ไม่อาจแน่ใจเกิดอะไรขึ้นต่อจะเนี่ยหลังจากชาวเน็ตสุดอะไรนะครับท่านผู้ชมส่งป้าเจี๊ยบครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเจี๊ยบอมรัตน์กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวางมือครับท่านแต่ยังไม่วางปากนะครับเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีสถานการณ์เร่งด่วนครับท่านหลังจากธรรมนัสพรหมเผ่านะเนี่ยออกมาลั่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีสสจากฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นสิบคนเลยหรือเปล่าครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยจะเตรียมตัวย้ายพรรคนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนแรกนั้นเนี่ยเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าว่าสุดท้ายวันนี้เกิดขึ้นแล้วครับท่านส่งผลให้เจี๊ยบอมรัตน์สุดเดือดนะครับท่านผู้ชม เอ็ม จี อาร์ ครับท่านแจ้งมานะเนี่ยวางมือแต่ไม่วางปากคล้ายๆกับว่าเดินตีนแตกแดกปากมันนะครับท่านผู้ชมฟันไม่หลุดหยุดไม่ได้ครับท่านในการเคี้ยวอะไรประมาณนี้โอ้ยวางมือไม่วางปากมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านหลังจากชาวเน็ตแทบล่ำให้โฮบางส่วนนะเนี่ยร่วมส่งนะครับท่านกลับบ้านอย่างเดียวดายวางมือไม่วางปากมาอีกแล้วเจี๊ยบโผล่ลั่นนะครับท่านเดือดสุดสุดเลยฟาดสสพรรคประชาชนที่ย้ายพรรคนะเนี่ยชาติอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นชัวร์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สาระอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านที่ตรงข้ามกับสาระดีวางมือไม่วางปากเป็นงูเห่าซ้ำซากในเขตเดิมแล้วก็ซ้ำเติมประชาชนที่เคยผิดหวังมาแล้ว ไม่มีคำไหนเหมาะไปกว่าคำว่าชาตินะครับท่านแล้วก็ชัวร์อะไรประมาณนี้นะครับท่านสารดีตรงข้ามกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็เป็นการวางมือแต่ไม่วางปากนะเนี่ยผมก็มานั่งนึกเอ้ยเจี๊ยบอมรัตน์นี้เขามีบทบาทอะไรวะเนี่ยในพรรคเอ๊ะเป็นกรรมการบริหารพรรคอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่หลายภาคส่วนนะเนี่ยคงประเมินมาครับท่านไม่ได้หวังจะให้เจี๊ยบอมรัตน์นะเนี่ยยุติบทบาทการเมืองหรอกแต่น่าจะให้แบบเผาๆเรื่องอะไรจะเนี่ยเรื่องปากนะครับท่านผู้ชมเรื่องการโพสต์หรือเปล่าเพราะบางส่วนนะครับท่านโอ้ยบ้างก็สนับสนุนเจี๊ยบอมรัตน์สุดยอดมากในการออกมาโพสต์ด่าคนนู้นคนนี้หรืออะไรวะเนี่ยวิเคราะห์การเมืองแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยมันมีคำพูดที่แบบค่อนข้างที่จะชั้นจีนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขนาดเดียวกันครับท่านเท้งเท่งถึงเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่มีแคมเปญเท้งทั่วไทยนะครับท่านผู้ชมดังไกลถึงเมืองนอกตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมองเท้งมาแล้วครับท่านหัวหน้าพรรคประชาชนออกมาแถลงแล้วนะเนี่ยลั่นอะไรวะยอมรับความพ่ายแพ้แต่บอกว่าไม่ผิดหวังเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะว่าคะแนนสูสีนะเนี่ยแล้วก็มีการถามว่าเฮ้ยสูสีกี่โมงก่อนวะเนี่ยแพ้ก็คือแพ้นะจ๊ะคุณเท้งนะครับท่านผู้ชมหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเจี๊ยบอมอันนี้เจอของเจี๊ยบอมรัตน์ประกาศลั่นวางมือทำตามคำพูดหลังในอะไรเนี่ยจุดๆว่ากันไปพรรคประชาชนพ่ายแพ้แล้วก็มีการชี้นะเนี่ยไม่โทษอะไรทั้งนั้นแต่บอกว่าชี้เพราะเหตุคนมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าครั้งก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไงทีวะเออก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่าน เอาอันนี้ก็อีกอันหนึ่งเว้ยเฮ้ยไทยรัฐแกก็แรงเกินพรรคประชาชนได้รับชัยชนะนะเนี่ยคว้าศูนย์เก้าอี้นายกเทศมนตรีจากสิบห้าเทศบาลนครที่ส่งชิงชัยเหลือลุ้นแค่สามแห่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็พยายามจะหาอยู่ครับท่านรู้สึกว่าทำมาเป็นอินโฟกราฟิกเลยนะครับท่านผู้ชม แพ้อย่างไม่เป็นทางการออกก็ว่ากันไปครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้ก็ยังคงไม่ละล้นเออไม่ใช่ไม่ละล้นไม่มีว่ะไม่ละเลิกจากการออกมาพยากรณ์นะครับท่านผู้ชมพยากรณ์ที่ว่านี้ไม่ใช่พยากรณ์อากาศด้วยเว้ยเฮ้ยเวียงวังคังนาชั่วนาตาปีนะครับท่านทักษิณไม่กลับไทยอะไรเว้ยเฮ้ยใครล่ะจะเนี่ยจตุพรนะครับท่าน ใกล้จะบินแล้วนะครับท่านเครื่องบินใกล้ลงแล้วตอนนั้นยังไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นเครื่องบินลงที่แผ่นดินไทยพอลงละจ้าทักษิณติดคุกนานอะไรเว้ยเฮ้ยประวิตรจะเป็นนายกอะไรว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นนายกสมัครอุ๊งอิ๊งเป็นนายกกูก็งงนะครับท่านผู้ชมสับสนอลหม่านครับท่านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังคงออกมาขยันนะครับท่านผู้ชมในการทำนายมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยตู่จตุพรครับท่านหลังจัดม็อบมาชั่วนาตาปีนะเนี่ยคนก็สุดน้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมคงเคว้งคว้างเว้ยเฮ้ยทำไมแต่ก่อนนะเนี่ยเราขึ้นเวทีปราศัยแล้วยังไงต่อจ้าคนมากันเยอะนะครับท่านผู้ชมมีอยู่ทีหนึ่งเว้ยเฮ้ยสมัยประยุทธ์ยังเป็นนายกประกาศครับท่านจัดม็อบหลอมรวมอะไรของแกสักอย่างหนึ่งขึ้นไปลั่นบนเวทีเฮ้ยเวทีม็อบนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าไม่ไปจะถูกถีบไล่นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ลืมอ่านไว้เฮ้ยประยุทธ์จะถูกถีบไล่หรือใครถูกถีบไล่ว่าสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์มาแล้วแต่แต่แต่ ประกาศยุติบทบาทม็อบก่อนชั่วคู่ชั่วยามเอาเพราะอะไรเหรอเจ้าเนี่ยเห็นอาทิตย์หน้าไม่ไปใครจะถูกไล่แล้วเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์โรคระบาดสองบาทอะไรประมาณนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยลั่นนะเนี่ยเอ้ยลั่นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไบทูเดย์ส่งเข้าประกวดไบทีวีนะเนี่ยเอ้าทักษิณจะหนีออกนอกประเทศช่องทางธรรมชาติรอบนี้ไม่ง่ายชี้เครื่องบินส่วนตัวก็ขึ้นบินไม่ได้ไว้ตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยจตุพรโผเชื่อครับท่านศาลนำผลสอบแพทยสภาไต่สวนทักษิณอืมหนีออกนอกประเทศช่องทางธรรมชาติรอบนี้ไม่ง่ายแน่อะไรวะเนี่ยยอมรับชะตากรรมติดคุกอย่างทรนงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผืนดีแล้วครับท่าน ตาไม่ได้ฝาดนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเออใช่เฮ้ยเอ้ยนึกขึ้นได้นะครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดสมมติทักษิณจะเป็นกังวลนะเนี่ยจตุพรต้องออกมาแนวเชื่อเหลือเกินทักษิณไม่กลับคุกนะครับท่านผู้ชมเชื่อเหลือเกินว่าจะสะดวกโยธินนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยกูจะสานฝันยังไงให้เขาดีนะครับท่านผู้ชมให้ชีวิตเนี่ยเขาได้สมหวังนะครับท่านเชื่อเหลือเกินเชื่อหลายขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมเชื่อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเว้ยเฮ้ยเออเดือนที่แล้วหรือเปล่าเชื่อเหลือเกินกลางเดือนเอาเลยเว้ยเฮ้ยน่าจะเดือนเมษากลางเดือนแล้วเนี่ยศาลจะออกหมายจับทักษิณเฮ้ยแล้วก็มันจะทำให้อุ้งอิงอยู่ไม่ได้เมื่อพ่ออยู่ไม่ได้เราก็จะเหนื่อยน้อยลงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องจัดม็อบหรือเปล่าทักษิณจะหนีออกนอกประเทศช่องทางธรรมชาติรอบนี้ไม่ง่ายเครื่องบินส่วนตัวก็ขึ้นบินไม่ได้ไว้แต่แล้วแต่แล้วนะครับท่านแล้วอีเป็นผือต่อวะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเออว่ะเฮ้ยแล้วเรื่องม็อบแกไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยประกาศลั่นครับท่านไม่ใช่แปดโมงเช้าวันอังคารของปามี่แล้วเนี่ยแต่แปดโมงเอ้ยไม่ใช่แต่ทุกวันอังคารนะครับท่านผู้ชมเราจะมาจัดม็อบกันสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยก็ลืมอ่านไปนะครับท่านผู้ชมว่าตัวแกจะมาทุกวันอังคารหรือว่าปล่อยให้อะไรวะเนี่ยพวกคอปทนะครับท่านผู้ชมกองทัพทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี้ดำเนินจัดม็อบต่อไปหรือว่าจะมีอะไรวะจตุพรมาร่วมทุกอังคารหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่หลังๆเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาก็ติดตามนะครับท่านเดี๋ยวผมต้องโทรไปสอบถามนะเนี่ยนายกทักษิณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่าเออแล้วก็จะมีการถามไถ่เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมรอบนี้จะบินออกก็ไม่ง่ายแล้วครับท่านเอ้าอะไรวะเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคนะเนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งทั้งที่แพ้อะไรประมาณนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พร้อมแสดงความยินดีกับพรรคประชาชนทำได้ขนาดนี้ไม่เสียแรงที่ตามเชียร์เก่งมากๆค่ะชัยชนะของพรรคประชาชนพรรคส้มเทศบาลนครได้ศูนย์ทับสามสิบนะครับท่านผู้ชมส่งสามสิบได้ศูนย์หรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะใช่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับท่านเทศบาลเมืองละจ้าส่งห้าจากสองร้อยยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าวะเนี่ยเท่ากับ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หนักกว่าอะไรเพื่อนครับท่านเทศบาลตำบลนะเนี่ยจาก สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นะครับท่านผู้ชมได้ถล่มทลายว่าเฮ้ยที่กี่ที่วะเก้าที่นั่งนะครับท่านผู้ชมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับท่านเท้งเท่งถึงเลยนะครับท่านผู้ชมมองเท้งครับท่านอะไรวะเท้งทั่วไทยอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยก็มีการออกมาถามนะเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวนายกหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่ต้องเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคหรือยังไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือลูกหยีนะครับท่านผู้ชมเอ้ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบก็มีครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีอีกมากมายหลากหลายอะไรวะหลายหลากนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้กินมากกินหลากหลายครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึงผู้ที่สนับสนุนทาง คิว อาร์ Code นั้นเนี่ยขอบคุณอย่างเหลือล้นเฮ้ยแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยทักษิณก็จะหนีแล้วนะครับท่านผู้ชมหนีไปไหนวะเนี่ยกูก็งงอยู่นะครับท่าน แต่ถ้าเกิดสมมุติออกมาแบบนี้ มันจะ มันจะถูกสักทีหรือเปล่าวะเนี่ยเรื่องนี้จะถูกหรือเปล่าชี้นะเนี่ยแม้จะบินออกนอกประเทศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ให้กลับไปอะไรวะเนี่ยติดคุกอย่างทรนงนะครับท่านผู้ชมเอ้าจตุพรมาทางนี้ผมก็ต้องฟันสวนไว้ก่อนนะครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเอ้าเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้ทุกคนค้ามาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยน้ำประปาดื่มดื่มได้อาสามารถโมเดลของพรรคประชาชนสอใช้ไม่ได้อีกแล้วหลังจากอะไรจ๊ะเนี่ยเดลินิวส่งเข้าประกวดพาดหัวข่าวน้ำชะตาเอ้ไม่ใช่น้ำประปาดื่มได้สิ้นมนต์ขลังอดีตนายกจากคณะก้าวหน้าแพ้เลือกตั้งอาจสามารถครับท่านน้ำประปาดื่มได้สิ้นมนต์ขลังเสียแล้วตำบลอาจสามารถที่พรรคประชาชนบอกว่าเนี่ยทำน้ำประปาดื่มได้กินได้แล้วไปคุยทั่วประเทศผลการเลือกตั้งปรากฏว่าผู้สมัครนั้นเนี่ยพ่ายแพ้แถมคะแนนน้อยกว่าผู้ชนะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสทพรรคประชาชนพรรคส้มจากที่เคยได้สิบสองลดเหลือเพียงสามเอ่ยคิดว่าน้ำประปาดื่มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริงและไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านต้องการเออวันเรื่องนี้เห็นด้วยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ชาวบ้านต้องการมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเครื่องกรองน้ำมันก็ไม่ได้แพงครับท่านอืมปิดฉากน้ำประปาจิบได้ดื่มได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นรูปอะไรเจ้าเนี่ยรูปช่อพรรณิกาไว้เฮ้ยสงสัยครั้งก่อนไปจิบหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่าน เขาฝังใจอะไรทีวะเนี่ยกับอะไรกับน้ำประปานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สแกนหน่อยครับท่านสแกนอะไรดีจ๊ะเนี่ยสแกนผลนะครับท่านผู้ชมเอาเจอแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากธรรมนัสออกมาปูดเว้ยเฮ้ยจะมีสสจากฝ่ายค้านแล้วก็จะไม่ใช่พรรคอะไรวะจากสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมจะไม่ใช่มาจากพรรคสร้างไทยเตรียมย้ายซบธรรมนัสนะเนี่ยพรรคกล้าทำอย่างหลายคนนะครับท่านผู้ชมสิบกว่าคนหรือเปล่าไม่อาจบอกได้เกิดอะไรขึ้นจ้าหลังจากเผชิญมรสุมนะครับท่านผู้ชมเรายังไม่แพ้แค่อะไรจ้าแค่ยังไม่ชนะนะครับท่านสำหรับพรรคส้ม หลังจากผลการเลือกตั้งเมื่อคืนออกมาหรือเปล่าวะเนี่ยส่งผลให้สสชื่อกิจนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นผู้ชายแต่มึงอ่านายกิจครับท่านสสกิจแห่งพรรคประชาชนเปิดใจยืนยันแยกทางพรรคส้มนั้นเนี่ยจ่อแถลงพรุ่งนี้สิบโมงเช้าครับท่านแล้วเอ้ยรู้สึกว่าจะแถลงวันนี้ไปแล้วนะครับท่านอ้าวพรรคประชาชนนั้นเนี่ยสสกิจทำให้พรรคประชาชนเสียไปอีกหนึ่งคนแล้วหรือเปล่าเปิดใจยืนยันแยกทางพรรคส้มจริงจ่อแถลงพรุ่งนี้สิบโมงส่งผลให้เจี๊ยบเดือดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยวางมือครับท่านแต่ไม่วางปากนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้เฮ้ยหลีเป็นไปได้หรือเปล่าวะเมื่อวานอย่างเชิงก่อนนะเว้ยเฮ้ยดูก่อนเว้ย มันจะชนะกี่ที่วะเนี่ยต้องดูกระแสก่อนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวประกาศสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดนะครับท่านแล้วกระแสยังดีอยู่เนี่ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยผลก็ออกมาตามนี้นะครับท่านส่งผลให้ตอนนี้เว้ยเฮ้ยอาจจะไปทั้งชลบุรีเลยหรือเปล่าสำหรับใครจ้ะเนี่ยสำหรับพรรคอะไรจ้าสสจากพรรคประชาชนข่าวสดส่งเข้าประกวดพรรคประชาชนชลบุรีแพ้แตกสอบเป็นฟาร์มงูเห่าสสกิจเขตหกเพ่นแล้วครับท่านร่วมอะไรจ้ะเนี่ยร่วมกล้าทำนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน แหมแต่ว่าที่ขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนะเนี่ยนั่งลุ้นนั่งใครจะลุ้นอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมผมลุ้นอยู่เขตเดียวครับท่านคือที่ไหนจะเนี่ยก็สองสามที่นะครับท่านผู้ชมแต่ลุ้นหนักกว่าใครเพื่อนเขาเลยก็คือนครปฐมนะครับท่านผู้ชมหลังจากเจี๊ยบอมรัตน์นั้นเนี่ยออกมาครับท่านแสดงความเห็นทางการเมืองอะไรของแกก็ว่ากันไปแต่ว่าแกมี signature signature นะครับท่านจะต้องมีการลงท้าย เอส ยู เอส อะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าหมายถึง อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผมก็เลยต้องแปลงว่าเฮ้ยเอาเป็นว่าสุดดีกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคำพูดคำจานี้คำโพสต์มันค่อนข้างที่จะชั้นจีเล็กน้อยถึงปานกลางเฮ้ยแรกๆเว้ยเฮ้ยนึกว่าจะชนะนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยเฮ้ยมีคนอัปเดตนครปฐมนำอยู่เอาเลยเว้ยเฮ้ยนครปฐมนำอยู่เมื่อวานนี้เราก็นึกว่าจะชนะนะครับท่านผู้ชมแม้จะไม่ชนะทั้งสามที่แต่ก็น่าจะมีชนะบ้างแล้วก็พอสักพักเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยช่วงแรกๆนั้นเนี่ยอืมแรกๆเฮดังครับท่านหลังๆนั่งซึมกันเลยทีเดียวนะครับท่าน ปวดใจท้อแท้ไม่นึกจะแพ้ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้อืมขอวางมือทางการเมืองหลังแพ้ยับเยินนครปฐมเจี๊ยบอมรัตน์ประกาศวางมือทั้งหมดหลังแพ้เลือกตั้งก็ว่ากันไปแล้วทีนี้อ้าวทีนี้มีเหตุผลอะไรบ้างจ้าหลังจากเลือกตั้งอบจครั้งก่อนนะครับท่านแพ้เพราะอะไรเจ้าเนี่ยแพ้เพราะเลือกวันเสาร์รอบนี้มาอีกแล้วแพ้เพราะคนมาใช้สิทธิ์น้อยนะครับท่านอืมโดยเฉพาะที่เขตเจี๊ยบอมรัตน์อยู่จังหวัดอะไรแล้ววะนครปฐม แพ้เพราะคนมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแล้วถ้าเกิดมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะแพ้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าวันเดียวไม่น่าแน่ใจนะครับท่านผู้ชมคงจะเคมนั้นเนี่ยถ้าเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาพรรคเราจะต้องชนะแน่เลยแล้วก็อะไรอีกจ้ะเนี่ยอันนี้ต้องไม่ต้องแค่หูนะครับท่านผู้ชมผมแค่มาเสร็จแล้วครับท่านนึกว่าเป็นเรื่องไม่จริงตอนนี้มาอีกแล้วแพ้เพราะปิดเทอมนะครับท่านผู้ชมเอาปิดเทอมเกี่ยวอะไรด้วยวะนักเรียนนักศึกษากลับบ้านอะไรทำนองนี้ส่งผลให้ได้คะแนนน้อยเพราะปิดเทอมนะครับท่านผู้ชม ประชาชนก็ยังไม่พร้อมพัฒนาเอาเหตุผลนี้ก็มาครับท่านประชาชนยังไม่พร้อมพัฒนาไม่รู้ว่าหมายถึงพรรคเขาหรือว่าหมายถึงชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยน่าจะหมายถึงชาวบ้านชาวช่องบางส่วนเอ้ยเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเดือดระอุไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยท้อใจเหลือเกินการเมืองไทยเฮ้ยทำไมประชาชนนั้นเนี่ยเมื่อไหร่จะพร้อมพัฒนาเราจะต้องทนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนทำไมประชาชนยังไม่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงทีนี้ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับท่านจากไอ้เมื่อไหร่ประชาชนจะพร้อมเปลี่ยนแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปอ่านโอ้ยตอบกลับ ยี่สิบสามสิบ คนเลยครับท่านเฮ้ยประชาชนเขากลัวเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยกลัวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไหนไอ้ทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าเขากลัวอาจจะเขาอาจจะกลัวเปลี่ยนแปลงในทางที่เฮ้ยสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับท่านผู้ชมอีกคนนึงก็มาโต้กับคนแรกครับท่านอีกสักพักหนึ่งล่ะจ๊ะคนที่สามก็โต้กันไปโต้กันมานะครับท่านผู้ชมอ่าก็ติดตามครับท่านแพ้เพราะคนมาใช้สิทธิ์น้อยรอบก่อนทีนึงแล้วเลือกนายกอบจครับท่านแพ้เพราะเลือกวันเสาร์เฮ้ยเออว่ะรอบหน้าต้องกลางปฏิทินนะครับท่านปฏิทินมาแล้วเว้ยเฮ้ยต้องให้เขาชี้นะเนี่ยวันนี้วันอังคารวันพุธพฤหัสแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งครับท่าน โดนสกัดขัดขานะครับท่านผู้ชมบางส่วนข้องใจว่าเฮ้ยทำไมมีการจับยานะครับท่าน ห้าแสน เม็ดกันเลยทีเดียว สี่แสนแปดหมื่น เม็ดอะไรประมาณนี้ทำไมถึงจับวัน สองสาม วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทำไมรู้อยู่แล้วนะเนี่ยไม่จับก่อนหน้านี้จงใจหรือไม่ทำไมไม่จับหลังเลือกตั้งทำไมไม่ให้โอกาสนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านโอ้ย เอ้าประชาธิปัตย์บ้างครับท่านหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยนายหัวชวนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างรอบหน้านะเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ลงปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในโซนปลอดภัย หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสี่ อะไรประมาณนี้เฮ้ยบางส่วนก็ประเมินนะเนี่ยชวนหลีกภัยเป็นยี่ห้อที่ยังขายได้ขายขี้หน้าเปล่าวะเขาไปอ่านโอ้โชคดีนะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นยี่ห้อเหมือนกับนายห้างตาดูใบห่อประชาธิปัตย์ก็ต้องมีชวนโอ้เขาก็สารวกสารวนนะครับท่านบางส่วนก็มองน่าจะได้ลงปาร์ตี้ลิสต์แหละเนี่ยแต่ว่าน่าจะอันดับสิบขึ้นนะครับท่านถึงยี่สิบอะไรประมาณนี้บางส่วนก็ยุเฮ้ยหัวหน้าพรรคคนใหม่เฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคเดชอิศขาวทองนะเนี่ยปล่อยให้นายชวนเขาลงเขตนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพราะอะไรเจ้าเนี่ยลงสสเขตจะได้แก้มือนะครับท่านหลังจากการเลือกตั้ง เลือกอะไรแล้ววะอ๋อเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชนะครับท่านชวนหลีกภัยอุตส่าห์เดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้นะเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้แกออกมาคุยครับท่านผมเดินไปตรงไหนผมก็จะบอกชาวบ้านนะเนี่ยว่าผมยังไม่รับรายงานเนี่ยไม่ใช่ยังไม่มีเนี่ยจะเลือกพรรคนั้นนะเนี่ยพรรคนั้นไม่ให้น้ำประปากินได้เอ้ไม่ใช่พรรคนั้นเขาไม่ให้งบทำถนนนะเนี่ยเขาจะพัฒนาเฉพาะที่อะไรว่าเลือกเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านอืมแล้วก็ชวนหลีกภัยอุตส่าห์ลงไปช่วยหาเสียงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าได้คะแนนมาเท่าไหร่วันเนี่ย สี่พัน กว่าหรือว่า หกพัน กว่านะครับท่าน อ้าวพรรคประชาชนได้อันดับสามเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาชนได้ หกพัน กว่าพรรคประชาธิปัตย์มาอันดับสี่นะครับท่านผู้ชมโลกว่าใครเข้าเพื่อนเลยนะเนี่ย สี่พัน คะแนนในขณะที่ผู้ชนะละจ้ารู้สึกว่า สามหมื่น กว่านะครับได้แก่พรรคกล้าธรรมอันดับสองภูมิใจไทย สองหมื่น กว่านะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าประชาธิปัตย์มาอีกแล้วยันนะเนี่ยสจกอฟสั่งทำร้ายตำรวจเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคอะไรเว้ยเฮ้ยเฮ้ยวลีนี้มาอีกแล้วนะเนี่ยตราบใดที่เขาทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ตราบนั้นเขาก็ไม่ใช่คนของจุดๆอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากประชาธิปัตย์ครับท่านมีเหตุคาราคาซังไม่รู้ว่าที่สงขลาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มีการเข้าไปชี้หน้าอะไรกันสักอย่างหรือเปล่าเฮ้ยรู้หรือเปล่านะเนี่ยกูเป็นใครหรือว่ากูลูกใครนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตก็งงมันยังไม่รู้เลยนะเนี่ยกูจะรู้ได้อย่างไรประชาธิปัตย์แถลงการประชาธิปัตย์ยืนยันสจกอฟนะเนี่ยที่มีข่าว ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะครับท่านเติมหรือไม่ไว้ก่อนไว้เฮ้ย รู้สึกว่าไม่พอใจตชดหรือตำรวจอะไรสักอย่างที่เฝ้าศูนย์หน่วยเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ได้เกิดการพัวพากันนะครับท่านลงไม้ลงมือกันอะไรประมาณนี้ประชาธิปัตย์ยืนยันลั่นสจกอฟที่สั่งทำร้ายตำรวจนั้นเนี่ยเป็นแค่เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคแต่อย่างใดนะครับท่านไว้แต่แล้ว เอออันนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอูก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านแล้วท่านทั้งหลายมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยเรื่องพรรคประชาชนหรือเปล่าโอ้ยอันนั้นก็ช่างเขาไปก่อนนะเนี่ยมาที่หนึ่งทุกโพครับท่านที่โหลทุกการเลือกตั้งแต่อันนี้จตุพรดูเหมือนจะมั่นใจเป็นพิเศษทักษิณจะหนีออกนอกประเทศจะหนีออกนอกประเทศนี่ผมได้ยินจน จนจำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมสื่อบางช่องครับท่านทักษิณติดคุกแน่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับท่านตั้งแต่ทักษิณเพิ่งออกจากชั้นสิบสี่มาหมาดๆเอาอีกแล้วเว้ยศาลฎีกาจะออกหมายจับทักษิณเลยไม่จะเออพาไปขังรอบสองด้วนจะพาไปติดคุกอีกด้วนทักษิณหนีแล้วโดยทักษิณจะหนีทุกวันแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านหลายที่นะเนี่ยทั้งอรัญเว้ยเฮ้ยทั้งนครศรีธรรมราชจะนั่งเรือไปลงอะไรวะออกทางมาเลเออบ้างก็บอกจะไปทางเขมรนั่นเนี่ยติดต่อกับสมเด็จฮุนเซนไว้แล้วบ้างก็ออกบอกมานะครับท่าน จะไปทุกที่เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทักษิณจะหนีทุกวันแล้วทักษิณจะหนีออกนอกประเทศช่องทางธรรมชาติรอบนี้จตุพรบอกรอบนี้ไม่ง่ายใช้เครื่องบินส่วนตัวก็ขึ้นบินไม่ได้ครับท่าน แสดงว่าเชื่อแบบนี้ สวนเลยนะครับท่านผู้ชมฟันธงสวนครับท่านจตุพรเชื่อศาลนำผลสอบทักษิณหนีและหนีออกนอกประเทศรอบนี้ยาก อืม กูก็งงนะครับท่านผู้ชม เอ้ยแหลงอะไรไม่ออกแล้วนะครับท่านถ้าเป็นผมนั้นเนี่ยจะต้องหาปี๊บมาสักใบหามาทำอะไรวะเนี่ยหามาคุมหัวนะครับท่านเจาะรูสองอันครับท่านสำหรับตาไว้ใช้มองนะเนี่ยเจาะอันสองอันที่รูจมูกไว้เฮ้ยหายใจครับท่านที่ปากละจ้าโอ้ยกินลำบากเอาไว้ถอดปี๊บแล้วก็เอามากินได้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่รู้ๆนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมมาร่วมส่งเจี๊ยบมารัดต่อไปล่าสุดยังไม่วางมือนะครับท่านผู้ชมไอ้วางมือแล้วแต่ยังไม่วางปากนะครับท่านผู้ชมมันก็คล้ายกับ ฟันไม่หลุดหยุดเคี้ยวไม่ได้ครับท่านก็ไม่อาจแน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อครับท่านผู้ฟังที่เคารพชอบอย่าลืมกดไลค์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางกดแชร์ก็จะดีอย่างสุดล้ำจึงขอแถลงไขจบไปก่อนเพียงเท่านี้ครับท่าน